สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาทันตสาธารณสุข วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธรจังหวัดยะลาค่ะ วันนี้พวกเราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการแปรงฟันในเด็กเล็กช่วง 3-5 ปีค่ะ โดยเริ่มจากการเลือกแปรงสีฟัน และยาสีฟันที่เหมาะสมกับช่องปากของเด็กค่ะ แปรงสีฟันสำหรับเด็ก ควรจะมีขนาดเล็กกระทัดรัด เหมาะกับช่องปากเด็ก และมีขนแปรงที่อ่อนนุ่ม ต่อมาผู้ปกครองควรเลือกยาสีฟันที่มีความเข้มข้นของฟลูออไรด์ 1,000 ppm โดยที่ผู้ปกครองสามารถดูปริมาณความเข้มข้นของฟลูออไรด์ในยาสีฟันได้จากฉลากข้างกล่องค่ะ ปริมาณของยาสีฟันควรบีบยาสีฟันให้เท่ากับความกว้างของแปรงค่ะ การวางขนแปรงให้วางตั้งฉากกับฟัน และแปรงฟันให้สะอาดครบทุกซี่ทุกด้านค่ะ ขนแปรงครอบคลุมฟัน 1-2 ซี่ โดยนับ 1 ถึง 10 ค่ะ เราสามารถแบ่งฟันในช่องปากออกเป็น 4 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ตำแหน่งที่ 1 ขวาบน ตำแหน่งที่ 2 ซ้ายบน ตำแหน่งที่ 3 ซ้ายล่าง และตำแหน่งสุดท้าย ตำแหน่งที่ 4 ขวาล่างค่ะ หากพร้อมแล้ว มาเริ่มแปรงฟันไปกับโมเดลของเรากันเลยค่ะ
Hi baby เซนเซอร์สวัสดีค่ะ วางแปรงตำแหน่งที่หนึ่งแปรงฟันด้านนอกให้ครบทุกซี่ โดยเริ่มจากตำแหน่งที่หนึ่งจนถึงตำแหน่งที่สองแปรงฟันด้านนอกให้ครบทุกซี่ โดยเริ่มจากตำแหน่งที่3จนถึงตำแหน่งที่4 แปรงฟันด้านในให้ครบทุกซี่ โดยเริ่มจากตำแหน่งที่ 4 จนถึงตำแหน่งที่ 1 แปรงฟันด้านบดเคี้ยว โดยเริ่มจากตำแหน่งที่ 1 จนถึงตำแหน่งที่ 4 อย่าลืมแปรงลิ้นด้วยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ หนูแปรงฟันได้ถูกต้อง อย่าลืมแปรงฟันบ่อยๆนะคะ
ทริคแนะนำ โดยการใช้สูตร 2 2 2 2 แรก แปรง2ครั้ง เช้าก่อนนอน 2 ที่ 2 แปรงอย่างน้อย 2 นาที 2 ที่ 3 ไม่กินอาหารหลังแปรงฟัน 2 ชั่วโมง